วิทยาลัยมหิดล โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส พร้อมด้วยสหพันธ์โรโบคัพและบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน จัดการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลกในรายการ World RoboCup สองพันยี่สิบสอง โดยมี สี่สิบห้า ชาติ ร่วมนำหุ่นยนต์หลากหลายโซลูชันเข้าร่วมการแข่งขันและอวดโฉมความอัจฉริยะ พร้อมกันนี้ยังได้มีการเปิดเผยถึงมาตรการส่งเสริมหุ่นยนต์ในประเทศไทย เพื่อตอบโจทย์ต่อภาคการลงทุน ภาคอุตสาหกรรม รวมถึงเมืองอัจฉริยะอาทิ การยกเว้นการเก็บภาษี Capital Gains Tax เป็นเวลา สิบ ปี การส่งเสริมหลักสูตรทางด้านสาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และเทคโนโลยี การผลักดันผู้ที่มีความสามารถและบุคลากรสมรรถนะสูงเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลกกับรายการ World RoboCup สองพันยี่สิบสอง ประกอบด้วยการแข่งขันทั้งหมด สอง ประเภทหลักด้วยกันคือ หมวด Major League สี่ ประเภท ได้แก่ การแข่งขันฟุตบอลหุ่นยนต์ การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัย การประกวดหุ่นยนต์ในบ้านเพื่อการบริการส่วนบุคคล และการจัดประกวดหุ่นยนต์และแขนกลเพื่องานอุตสาหกรรม ส่วนหมวด Junior League หรือ อาร์ ซี เจ เหมาะสำหรับเยาวชนอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปี รวมไปถึงเวทีการแสดงผลงานสินค้าสิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมหุ่นยนต์ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้น แลกเปลี่ยน และต่อยอดงานวิจัยในด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ และระบบอัตโนมัติ รวมทั้งเพื่อสร้างบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในด้าน เอ ไอ และหุ่นยนต์ กระตุ้นการพัฒนาบุคลากรภายในประเทศ ผู้ประกอบการ นักประดิษฐ์ นักวิจัย นิสิตนักศึกษา ให้เป็นวิศวกรพันธุ์ใหม่ ที่สนใจแก้ไขปัญหา ทำงานร่วมกันเป็นทีม รู้จักแลกเปลี่ยนความรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีในระดับสากล ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า สามพัน คน จาก สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก อาทิ สหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ จีน และประเทศไทย โดยผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ จะได้รับโล่รางวัลพร้อมประกาศนียบัตรเพื่อเป็นเกียรติคุณ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าแข่งขัน สู่การเข้าถึงโอกาสทางวิชาชีพ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหุ่นยนต์ได้ในระดับสากล